ปัจจุบันนี้เรามาฮอดสถานนี้รถไฟหลวงขบางแล้วพี่นอ้องคนขึ้นคนลงเนาะเบิงงนี้นคนขึ้นคนล้มกระกลายเบงรูนีอ่อันนี้ลงมาแล้วคนพาขึ้นกันหลาย อากาศนี่ประมาณ19อ,องศาพี่น้องเด้อใจเย็นหมอบอากาศดีหลายอากาศดีหลไรอย่าอย่ yeah. Yeah, อาเบียรเฮ็ดอะหลวงพระบางาบสเตชัน I mean the railway station yeah just about uh, almost two hour to be here yeah. the weather is perfect look at that you see the frost e a yeah. That's why i saying s uh, when you want to travel to l a o uh, you have to take uh, this time, I mean uh, winter time is better. Don't come to l a s like summer time, i s r e l y hard. เดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าาเจ้าจอดเพียงหานีเออ ทั้งขึ้นทั้งลงประมาณหานาทีเนาะพนั้นซื้อได้พี่น้องเด้อเอ่อขจ้าจก็มีน่ะเอา่าเอเลเวเตอร์เนาะขาั้นใดไฟฟ้าอา่าถ้าพอัใดงใส่ล่อก็ใช่ไปใส่เอเลเวเตอร์เออประมาณนี้เอาหมดโก้ลด้ใช่ไหม กาดดีหลายพี่นอ้องกาดดีหลายน้ำกันอีหละน้ำกันนี่อีคนหนึ่งเจ้าก็ใส่เอเลเวเตอร์ออก็ห้องละพี่น้องเนาะห้องสถาน,นี้ลวงพระบางเพราะว่าเขาเอาที่เอลิเวเตอร์ลง กสะดวกสบายอยู่กับผู้เฒ่าเนาะ,ะเดี๋ยวนี้ก็ใช่ไปเดี๋ยวนี้ก็ใช่ไปขึ้นรถเนาะเพราะว่าห้องแฮมมันก็ได้อจองไว้แล้วเออจองไว้แล้วเดินกลก็มา ใช่สองคนน้นองคนหนึงน้องเคยคนหนึงเนาะลอ้อพี่น้อขึ้นขึ้นเหรอไ่ได้ใส่เรีบขึ้นไปพี่น้องเด้อเพราะว่ามีน,นสั้นอย่างนี้ล่ะสั้นหนึ่งเนาะ ก็มีมีผู้เฒ่ามีผู้เฒ่ามาน้ำก็สบายยังไงลูกเปิดแอร์อยู่ไหมเออเปิดแล้วอ่านี่ใส่เอลิเวเตอร์นะพี่น้องเดอ้อใส่เอลิเวเตอร์เพราะว่ามีผู้เฒ่ามาน้ำเอ้ยผู้ข่าล่ะบิบหนึ่งนาะหนึ่งบนลบเด้อหนึ่งบ่อ,อหนึ่งเออหนึ่งขึ้นได้ประเด็นนะลบหนึ่งไม่ลบ รถนั่นไม่ลงเนาะลงมาจะพุ่นดิออมันนี่ขึ้นไปบนไปขึ้นเด,เดจ้าก็ไม่เคยไสซ้ำหน่อเลเบเตอร์ดีนะโม่แล้วไปขึ้นได้ยองหมองมันละ <c oughs> อ่ะเดออัอนนี้สิไปชีลุดเนาะ ไปหาขี่รถเพื่อละคุณเออเด็กอันนี้รถไฟขบวนลั่นสร้างน,นี่การซิขึ้นเป็นเงาเลยพี่น้องนี่นไหมหรือว่ากรับเพียงจันต์กาโบนเนาะขบวนลั่นสร้างอ,อ,อน,นี่ก็ฮอดแล้วแต่๋ยวว่าค่ารถนี่เท่าไหด้ละจงัง who there. yeah. We are here at Longkabang uh, Station. Now we go to uh, the bus or the van to go to the hotel. We already have the hotel, yeah, And then the ticket. We spend night here for two nights only, and uh, go back to Winchen Yeah. That, like I said, uh, like I said, because uh. เราเ e ้แฮปเดอที่เกบอันนันะ้เข้าจะก็เขาเก่ารถแว่นไปพี่น้องเนาะกะ็ี่ทึงพี่ไปเลยก็ได้กระถือคุณนึงสี่สพันกิบสี่สพันกีบเนาะกะ็หาคนก็เป็นว่า2องแสนสี่ห้าเนาะ ะดวกสบายจิ๊กเกเขาต้องได้ลงไปเื้อเื้อปี่ยู่ร่มเดี๋ยวนี้เป็นรถบัสมาให้เลย yeah we have to ride this bus uh, go to the hotel uh, we get the hotel so the fare is uh forty kip per person yeah per person yeah it's easy now they have the the bus come up here yeah Come up here, so you see there is uh, Luang Prabang station. It's nice station. Yeah. Like I said, uh, about uh, two days, we will go back to uh, Chen. Yeah. Sẽ được sải lại phía nọ nọ. Sẽ được สะดวกสบายไรดินี่ตะกี้ได้ตะกี้ได้ซื้อได้ซื้อปียรมพุ่นบัดนี้ข้าเจ้าเอารถไปจอดเทิงเลยโอ้สะดวกสบายลายเนะเอดแล้วอกสะดวกสบายายจริงปะ เต็ตะกี้ได้ไปซื้อปีญลุมเลยเออ่าฮ่าเออตะกี้ได้ซื้อปีญลุมเลยสะดวกสบายไราย้าเจ้ามีรลดขึ้นเทิงเลย <laughs> เอา่าหุ้งแห้มอ่ะนี่กเกาะอรุณบอกพูดตัว อากาศดีหล่อากาศดีหลายพี่น้องหลวงขบางัองเนาะกาอยากอยู่หลายเมื่อยอยู่แต่ว่ากมีเวียคมีเวียกจำเป็นต้องได้กลับเมืองวิ่งจันเนาะเพราะว่ามีพี่นอ้องเสียชีวิตเนาะอย่าเว็บอะไรเอาเปิดติฟพาส์ทเซเวเว็บทูกลูแบ็กอะวินเชนอะอัปเต t ร์ทูเด a ์อัป t ตอร์ทูไนท์จ้ะายไหล หลวงพระบางเวิเร์ดเฮลิเทสยาเมืองมรดกโลกพี่น้องเนาะอากาศดีหลาอากาศดีหลพอยังเ,เห็นหมอกยั้งภูอยู่งามหลายางามหลายอากาศบุตรเออ อันนี้เราก็ได้เนาะทานเสร็จเนาะ <laughs> The ticket only forty t h o u s a k e p man โอเ okay. ค c h e p to go to the downtown of หลวงพระบาง and we ไปกั h โรงแรมดี like ก uh, ็ three bedroom about 70,000 keep or s e v e u h o u s a n d keep about three dollars o m e t h i n g yeah. for night and one bedroom for the two people about five thousand กิบยากะ expensive little bit than two years ago yeah ก็หาจะไปโฮเทลกับพี่น้องเนาะก็บอกฟังเลยว่าเดี๋ยวนี้สะดวกสบายเลยออกจากสถานีมาแล้วก็มีรถบัสมารถกับคนหนึ่งสี่สิบพันกิบเนาะก็มีรถเมย์กันรถเมย์น่ะรถเมย์ของรัฐก็มีแต่ว่ารถตู้นี่เพิ่อนเอาอสี่สิบพันกิบ ลาเพิ่นก็จะไปส่งเขาหาห้องแหมแต่ว่าคันท่าว่าท่านขี่รถมีข้าเจ้าสิไปลงคิวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าขั้นไปขี่รถมีก็บ่ฮอดซีพันกีบหรอกเออแต่ว่าขี่รถรถแว่นนี่แปลว่าซีซพันกีบเนาะกะห้องแหมก็ได้ห้องหนึ่งสามห้องนอนก็บเจ็ดแสนปลายแล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งสำหรับสองคนก็เป็นห้าแสนปลายเนาะก็อบอกพี่น้องผู้จักสิกะราคาแพงคนหน่อยนึงอย่างนี้นะเพราะว่าคนมันรีดหลาย เด้อพี่น้องเด้อจนมันเลหลายอ่าก็ไปกันเนาะก็เจ้าน่อยก็ไปกันแล้วเอ่อเมื่อก่อนนี่ข้าเจ้าชิขายพี่ยุลุมนี้เดี๋ยวนี้ข้าเจ้ารถกันไปเทิงเลยเอ่ออันนี้เมนบอลที่ว่าเอามาซื้อพี่อ่าทั้งรุมในเบิกเมื่อก่อนในปีก่อนเนาะแต่ว่าทีนี้ข้าเจ้ารถไปขึ้นเป็นขับบนเทิงเลยสะดวกสบาย แล้วก็เจ้าก็มาแจ้งพี่กันเพราะว่ารถนี้เป็นรถอ่าหมายคืว่าเป็นคิ้วเนาะถือคิ้วไปแล้วไม่จะค้นก็เจ้าก็ไปแจ้งคณะกรรมการข้าเจ้านะเพราะว่าอันนี้เป็นของกระทรวงยุท้าที่การและทร่งเป็นรถหลวงไม่ใช่ว่าอ่ไเป็นคิ้วอ่าก็อธิบายพี่น้องมาฟังสิละ,ะท่านกิโลเมตรก็ได้คือว่าว่ะไรกิโลเมตรก็ รถมีของรัฐรถสีเขียวเนาะเพราะว่าเป็นรถของญี่ปุ่นซอยเหลือว่าแต่ละแขวงจะได้พุ้นึงหาคันเนาะรถเขียวรถมีนี่แต่ละแขวงจะได้แขวงละห้าคันญี่ปุ่นซอยเหลือแบบบุมีบุมีผลอย่างวัดเนาะประมาณนี้ ก็มีรถสองแถวก็มีนี่แต่ว่าเขาใส่รถอันนี้ได้ได้ดิเจ้าลื่อนไหมเอาคนอะไรไหมเก้าคือสิบเก้าหรอนะเก้าก็ว่าเก้าเขาต่ันสิบหกว่นวัสิบโอ้โอเคไปจังเจ้าก็ขาดที่ละเจะาเราสิบคน ออกกำไรูนนึงเนมีว่าสแต่ละมือก็ได้หลายเที่ยวอยู่ดีโอริสา3เที่ยวเดีว่ามันมีเจเที่ยวเนาะมือหนึ่งเนาะมเจเที่ยววัน้กับทีบรมันยอยสิบปเออ10ปเที่ยวว่นน่ะ เออโอเคยีละความหูพี่น้องเนาะก็บุหูต้องถามเ้อะคือผู้ขับรถแต่เป็นว่าเดี๋ยวนี้ไปกับอยู่หลวงกระบางเม่นึหนึ่งนิ่ซิบซิบก็เถี่ยวแล้วเดี๋ยวแกะหลวงกระบางประมาณอแกะนั่นจัดนี้แต่ละมื้อจะมีเจ็ดเถี่ยวเออ โอ้ทางนี้ปู่ไม่เนาะอันนี้ก็แม่นทางรถไฟพี่น้องเด้ออากาศหนาวอากาศหนาวพอดี้งามกบบาลางวันอาไล่กบบประมาณ19บเกสาสององศาเนาะ เป็นฟาเรนไทน์จลองกด้เก้าสี่เ้าพืนีเดียว่าอะะ้อ่อเดียวนี้พวกเขาเขอตัวเมืองแล้ว นี่เซีงตังก่เกิดขึ้นหลายเนาะหมายเพาะว่าการซ่อมแปลงถนน,นทั้งก็เพป็นกือบบัวแปลงดีตามคนขับรถบอกนะเพราะว่าเพิ่นมีเจ้าเมืองไม่เจ้าแขวงไม่เออมาสชนกันมากเพิ่นว่าเออมาเจ้าแขวงไม่นี่เนาะเจ้าเมืองไม่นี่มาสไปขนาดเพิ่นลหร มีการสร้างซาเพื่อขึ้นหลายตามพื้นวอาเนาะกับย่องๆพิ่นเนาะขันผู้ั้มดีบ้านเมือนก็เจริญเนาะกับ <c oughs> ประมาณนี้เรือบอกพี่น้องกับได้พิดยังดอกเขากับโคสไนพื้นเนะะาะทั้งหน้าเขาพี่น้องเนาะก็เป็นฟูสีเนาะขึ้นไหลเทแล้วล่ะมาเท่า,าไหร่ก็ขึ้น แต่ว่าเกล้กับนอกนี่กระซีขึ้นมาได้หรอกสุขภาพขันพญามขึ้นก็นได้อยู่ขนาดผู้สีกาเมื่อสิบเอ็เที่ยวกันเอ่อกาสิไปแปดลงครงึ่งเนาะกาสิไปเชียงแมน่นแดข้ามไปล่ากาแล้วเพิ่งจพาทเที่ยวไหลบมองเนาะและ้วกา เอออารมณ์อตแล้วกับมอสโรงแรมรับพี่น้อง,องเด้อะโรงแรมแล้วกะบมอสโรงแรมรับพี่น้องเนาะกะอ่ากะีก่เข้าไปเช็คเบื้พราะว่าได้จองไว้แล้วเนาะมาเรามื่นกะรถคันนี้หลาชีมาฮับแปดมุขึงกะไปเที่ยวกันแต่ว่ากะบจะเป็นรถใหม่กับจะไปเชียงแมนได้ชี้ไปน้ำตกปุ่งซีได้เนาะตัดหุ่งซีได้ ก็ประมาณเดินแต่ลุงเครื่องไปต่อแล้วหา้หางห่างบุดนี่เด้อมากินนี่ก็ได้มนมนมนเมนตัวนี้บอกคือนั่งน,นั่งนกึกว่าอยู่ใกล้วัดวิสุทธิ์ยะ่ป้าคนเด้ออย่าเดียวเดี๋ยว ยเดี๋ยวขอพิมพ์คลิปเพื่อนเนาะนอชีเช็คเช็คเบื้องล่งแถวจะย่านบุเมนเพราะว่าอนาจะเฝ้าเรื่อยย่านย่านบุเมนตัวนี้เพราะว่าเขาจาว่าอยู่ใกล้วัดวิสุนตอนนี้เลยว่ใส่วัดวิสุนใ่วัดวิสุนข้างหลังพุ่นบ่ไหนในัดวิสนเข้าไปไหนดิวะโอเคโอเคในวัดวิสุนตรงนี้เมื่อก่อนไปเชียงเบื้องล่างเดี๋ยว่ะเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าไฟเชียงรถเบื้องเบือบุเมนบ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อเอา See you next w e i k bye.